สถานที่บางแห่ง มิได้สำคัญเพราะความงดงาม หากสำคัญเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ยังคงอยู่ วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี สถานที่เกิดด้วยกายธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานที่เป็นประจักษ์พยานแห่งการค้นพบสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่ได้นำแสงสว่างแห่งวิชาธรรมกายหวนกลับคืนมาอีกครั้ง ภาพเบื้องหน้าคือความงดงามจับใจของพลังแห่งศรัทธา ที่ได้นำพาเหล่าพุทธบุตรธรรมยาตรา และสาธุชนนับพัน มารวมตัวกันด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูบูชาต่อมหาปูชนียาจารย์ และเป็นการประกาศความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนาให้ปรากฏแก่สายตาชาวโลก ตอกย้ำถึงมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้าจนค้นพบคำว่าธรรมกาย การได้มาตามตรึกระลึกถึงชีวประวัติอันงดงามของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารทำให้ลูกหลานทุกคนเกิดความซาบซึ้งในข้อวัดปฏิบัติปฏิปทา และคุณูปการของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่มีต่อพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกลางพรรษาที่ 12
วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมจุดประทีปนะครับบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลนะครับพระผู้ปราบมารนะฮะเป็นปีที่ 14 นะครับที่วัดโบสถ์บนนะฮะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ ภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารนะฮะ ครับเพื่อให้คนรุ่นหลังนะครับได้ ติดตามนะครับแล้วก็ได้ศึกษาคำสอนของหลวงปู่นะครับ
ถ้าหากไม่มีการบรรลุธรรมของท่าน ก็คงไม่มีเส้นทางแห่งการสั่งสมบุญบารมี ให้ลูกหลานทุกคนได้ก้าวตามเส้นทางอันประเสริฐ
ในวันนี้นะครับที่มาวัดโบสถ์บนบางคูเวียงที่เป็นที่เข้าถึงธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยเหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างมากเลยนะครับ ก็ทำให้รู้สึกถึงว่าย้อนไปอดีตว่าหลวงปู่เข้าถึงธรรมที่นี่ ก็มีกำลังใจที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมให้ติดตามหลวงปู่ไปนะครับ
คือพอมาแล้วก็จะรู้สึกอย่างแรกนะคะเป็นมีความสุขใจที่ได้มาในงานนี้ค่ะรู้สึกว่าเป็นแหล่งที่รวมใจพอเราเห็นพระภิกษุสงฆ์ทั้งมาทำกิจกรรมอะค่ะมันก็เหมือนเป็นบุญที่ จากที่คนเราเดี๋ยวนี้คนในโลกก็จะห่างจากพระพุทธศาสนานะคะพอได้มาเห็นก็จะเหมือนช่วยแบบจรรโลงจิตใจของคนที่เห็นแล้วก็นึกถึงพระพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ
ความสว่างไสวจากเปลวประทีปได้ทอประกายโชติช่วงอยู่กลางใจ ส่องสกาวระยิบระยับดุจดวงดาวบนฟากฟ้า ที่ไม่เพียงขับไล่ความมืดมิดในยามราตรี แต่ยังขจัดความมืดบอดในใจ ให้มลายหายสิ้น คงไว้เพียงดวงสว่างที่อยู่ภายใน ซึ่งเกิดจากใจที่หยุดนิ่ง อันเป็นจุดกำเนิดสันติสุขที่แท้จริง ที่จะนำพาชาวโลกหลุดพ้นจากความทุกข์ และก้าวสู่รุ่งอรุณแห่งชีวิตใหม่ ที่สว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม
ในฐานะลูกหลานหลวงปู่
ถ่ายทอดมาถึงพวกเรา
ผมตั้งใจและผมก็เชื่อมั่นว่าลูกหลานทุกคน
เพราะนั้น
จะดำเนินรอยตาม
เหล่านี้
ที่จะเข้าถึงวิชาธรรมกายตามติดตาม
เป็นสิ่งที่รวมใจหลวงปู่
พระเดชพระคุณหลวงปู่
เข้าสู่ภายใน
สถานที่แห่งวัดโบสถ์บนนี้
เดินเข้าไปสู่
จึงเป็นสถานที่ที่สำคัญยิ่ง
รวมไปสู่ศูนย์กลางของตัว
เป็นประวัติศาสตร์ของการเสียสละ
ซึ่ง
ชีวิต เพื่อเข้าถึงวิชาธรรมกายของมหาปูชนียาจารย์เรา
เราแล้วก็สู่ภายในของท่าน
สิ่งอันนี้ เป็นตัวอย่าง
ก็ส่ง
อันสำคัญยิ่ง
ดวงที่กลางกายญาณของ
ที่พวกเราทุกคน ควรจะพึงปฏิบัติตาม
ส่วนกายญาณของท่านใจท่านก็รวมไว้คำว่านิ่งอย่างเดียว
ด้วยใจที่น้อมระลึกถึงพระคุณของท่าน และนี่แหละ คือวัดโบสถ์บน
ก็รวมเข้าไปตรงกลางตรงศูนย์กลาง
ที่ทุกคนจะต้องจำไว้ ตลอดกาล
เปลวประทีปนับพันดวงที่ส่องสว่างพร้อมกัน ไม่ได้เพียงแต่งแต้มอนุสรณ์สถานแห่งนี้ให้งดงาม หากยังแสดงถึงปณิธานอันแน่วแน่ของพุทธบริษัทสี่ ในการรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่เมตตาสั่งสอนให้พวกเราทุกคน ได้รู้ถึงหนทางเพื่อการเข้าถึงสรณะอันประเสริฐ เพราะตลอดชีวิตของหลวงปู่ ท่านเฝ้าเพียรสอนให้ลูกศิษย์ทุกคน ได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง และปรารถนาให้ทุกคน ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เนื่องจากรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พ้นจากภัยในวัฏสงสาร